สวัสดีครับ ผมเด็กชายพงศ์วรินทร์ ทวีศรี ม.1/7 เลขที่ 32 อาชีพที่ผมอยากทำในอนาคตนะครับ ก็จะเป็นอาชีพนักฟื้นฟูธรรมชาติ สำหรับอาชีพนี้นะครับ เหตุผลที่ผมอยากเป็น เพราะว่าโลกของเราก็จะสะอาดขึ้น เพราะตอนนี้โลกของเราค่อนข้างย่ำแย่มาก ขยะเยอะ มลพิษฝุ่นละอองเต็มไปหมดครับ สำหรับหน้าที่ของอาชีพนี้นะครับ ก็จะช่วยปลูกต้นไม้ตามที่สาธารณะ แล้วก็ส่งเสริมพื้นที่สีเขียว แล้วก็ดูแลรักษาต้นไม้ตามสถานที่ต่างๆครับ ประโยชน์ของการมีอาชีพนี้นะครับ ถ้ามีอาชีพนี้โลกของเราก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม น่าอยู่มากขึ้น โรคระบาดและการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศก็จะน้อยลง เนื่องจากระบบนิเวศเปลี่ยนแปลงทำให้เชื้อโรคเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และแน่นอนว่ามันจะช่วยเรื่องภาวะโลกร้อนด้วยเช่นกัน ขอบคุณครับ สำหรับอุปกรณ์ช่วยในการทำงานชิ้นนี้นะครับ ผมคิดว่าผมจะทำเป็นเมฆที่เอาไว้โปรยน้ำแบบเคลื่อนที่ เป็นการกำหนดสถานที่ไว้ว่าจะทำให้ฝนตกลงมาตรงไหนเป็นหย่อมๆ แล้วก็กำหนดเวลา เป็นการใช้ไฟฟ้าต่อเข้ามาครับ แล้วก็เอาน้ำโรย โปรยไปที่ต้นไม้ให้มันเติบโตได้โดยไม่ต้องใช้แรงงานคนครับ